สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มสังกะสี มีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ล่าสุดนะครับ ลาวนะครับก็ได้ไปออกรายการช่องทีวีช่องหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ก็คือรายการคุยแซ่บโชว์นะครับ ทุกท่านครับ หลายคนหลายท่านคือจะได้เห็นแล้วครับ แต่ว่าหลายท่านนี่ยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับ ทุกท่านครับ แล้วก็มีบางช่วงบางตอนนะครับ คุณแม่นกน้อยนะครับ ก็ได้เว้าถึงพ่อหลอดครับ ทุกท่านครับ ลาวก็บอกว่าลาวเนี่ยฝันเห็นพ่อหลอดครับ ทุกท่านครับ ล่าสุดนะครับ เพจดังนะครับ หมอลำสตอรี่นะครับ ก็ได้เอาเรื่องราวนะครับ มาโพสต์ไว้แบบซี้ครับนะครับ ลาวก็บอกว่าขนลุก พ่อหลอดจะไปเกิดแล้วนะครับ แล้วก็บอกอีกว่าเรื่องเล่าจากคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ พ่อหลอดมาเข้าฝัน จะขอไปเกิดแล้ว หมดห่วงแล้วนะครับ แล้วก็แม่นกน้อยบอกอีกว่า แต่ถ้าแม่บอกพ่อได้ แม่จะไม่ให้พ่อไปเกิด พ่อจะต้องอยู่ข้างแม่ แต่คุณพ่อได้ขอเพื่อที่จะไปเกิด เพราะใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ แล้วก็ลาวก็บอกอีกว่า พ่อหลอดนะครับ ขอเกิดเป็นลูกไดมอนด์ ซั่นพี่น้องนะครับ ลูกไดมอนด์ก็คือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณไหมไทยนะครับ หัวใจศิลป์นั่นแหละพี่น้องนะครับ ก็คือน้องไดมอนด์ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับเสียงอีสานนะครับ ทุกท่านครับ ฤดูกาลนี้ครับ ก็เอาง่ายๆคือเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ณ ตอนนี้นะครับ พี่น้องนะครับ กระแสแฮงอีหลีครับ น้องไดมอนด์นะครับ ยุคนี้บ่มีไผบ่รู้จักนะครับ พระเอกดาวรุ่งคนนี้ครับ น้องไดมอนด์นะครับ ลูกชายสุดที่รัก หัวแก้วหัวแหวนของพี่ไหมไทยนะครับ ทุกท่านครับ หลายคนหลายท่านอาจจะได้รู้จักแล้ว บางท่านก็ยังบ่ทันได้รู้จักครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับนะครับ พอแม่นกเว้าแบบซี้นะครับ หลายคนหลายท่านได้ยินแล้วก็รู้สึกตกใจนะครับ บางคนก็บอกว่าดีใจที่แม่นกน้อยนะครับ ยังไม่ลืมพ่อหลอดนะครับ แล้วก็พ่อหลอดก็คงจะเฝ้าดูแม่นกน้อยอยู่บนสวรรค์ประมาณนี้ครับทุกท่านครับ ทำให้แม่นกน้อยเนี่ยมีกำลังใจสู้งาน สร้างงานในส่วนของวงเสียงอีสานต่อไปนะครับ พี่น้อง FC ก็ดีใจนะครับ เอาง่ายๆ FC หลายคนหลายท่านได้ฟังแล้วก็รู้สึกใจชื้นนะครับ แถม อยากเกิดเป็นน้องไดมอนด์พร้อมครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องครับ FC น้องไดมอนด์นะครับ แห่ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายนะครับ ทุกท่านครับ ถือว่ามาถูกทางแล้วครับพี่น้องนะครับ เป็นฝัน ก็คือเป็นฝันที่ดีครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านอาจสิบ่เชื่อนะครับ บางท่านก็ถึงขั้นบอกว่าพิสูจน์อะไรไม่ได้นะครับพี่น้องนะครับ ก็พิสูจน์บ่ได้อยู่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นความเชื่อ เป็นความฝันนะครับ ทุกท่านครับ เป็นความฝัน เราก็เอาฝันแล้ว แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังแบบซี้นะครับ ความฝันนี่บ่มีผิดบ่มีถูกครับพี่น้องนะครับ ขนาดคนเฮานะครับ ก็ยังฝันได้ตลอดครับพี่น้อง ฝันเรื่องอื่น ฝันว่าไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ ฝันว่าได้ไปกินข้าว ฝันว่าได้เจอคนนั้นคนนี้ เป็นเรื่องปกติในความฝันของมนุษย์เฮาครับพี่น้องนะครับ บ่ต้องไปพิสูจน์หยังครับพี่น้อง ว่าแต่ความฝันนั่นเป็นความฝันที่ดีหรือเปล่านะครับ ที่แม่นกน้อยฝันเนี่ยเป็นความฝันที่ดีครับทุกท่านครับ แล้วก็ฝันแล้วว่าพ่อหลอดเนี่ยมาขอไปเกิดหมดห่วงแล้วนะครับ แถมบอกว่าขอเกิดเป็นลูกไดมอนด์ด้วยครับพี่น้องนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ สุดยอดอีหลีครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับนะครับ หนุ่มสังกะสีก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่าน ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มสังกะสีไว้นะครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาบอกมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ